สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวท้องใกล้คลอดครับ ท้องแปดเดือนครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับ ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้านะครับตัวนี้ครับ ท้องใหญ่ๆลำโตยาวๆครับสาวท้องแรกครับพี่น้องครับสดเป็นสดครับ สมพอดีมาอยู่เด้อครับ ใบหลอดมีครับ เอกสารครบครับตัวนี้ครับ สาวท้องแรกสูงร้อยสี่สิบห้าครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าเท่านั้นครับส่งฟรีไปเลยครับสองร้อยโลครับ สนใจอยากได้งัวสาวท้องแรกไปเลี้ยงครับกินยาดีๆแนวนี้ครับดังคมๆหน้าสวยครับตัวนี้ครับ หน้าสวยหน้าหวานครับตัวนี้ครับ สายหูครับลูกกระทบครับตัวนี้ครับ ลำโตยาวดีครับลำโตลำชิงยาวดีครับ โอ้หน้างามครับงัวตัวนี้ครับปากใหญ่ๆครับ กินยาคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้า ส่งฟรีให้สองร้อยโลครับสนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับ งัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งครับกินยาครับตอนสอนบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยงัวหู กินยาดี ประกันท้องใกล้คลอดครับแปดเดือนแล้วครับ หน้านงโนกครับ ปลากว้างๆครับตัวนี้ครับกระบาลสวยครับงัวลูกลูกแรกครับท้องแรกครับสาวท้องแรกครับ เบิ่งหน้าเพิ่นก่อนครับ จมูกสีดำนะครับบ่สีกบ่แหว่งครับ หูเพียงปากหรืออาจสิบ่ถึงครับ หูกระทบจักหน่อยครับตัวนี้ครับ ใครเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับโทรมาเด้อครับเด้อ ถกถอนประกันให้ครับแข้งขาดีเบิดครับ หยิบเล็บขอเท้างามครับปกติครับ ลำโตลำชิงดีครับงัวแม่นี่ครับ ถกถอนประกันให้สิบห้ามื้อประกันมดลูกออกให้อีกสิบห้ามื้อครับจัดไปเลยครับส่งฟรีอีกสองร้อยโลครับ สองหมื่นเก้าเท่านั้นครับคุณพ่อคุณแม่ครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วก็โทรมาเด้อครับเด้อ งัวประกันท้อง กินยาเก่งๆคำใหญ่ๆครับ โอ้ยหญ้าลู่สี่ไปตัดมามังหันครับพี่น้องครับ บ่าวตึงไปตัดหญ้ามังหันครับหญ้าว่านไหวครับ เพิ่งได้ตัดรอบแรกครับ พ่อหญ้าใหม่ป่านนี้อ้วนอยู่ดอกครับพี่น้องครับ งัวเป็นงัวลำตัวยาวครับ ท้องแก่แล้วก็เบิ่งคือจังท้องบ่ใหญ่ครับเพราะว่าเพิ่นลำยาวนะครับพี่น้องครับลำยาวครับ งัวแปดเดือนแล้วครับนมกำลังเริ่ม ลงเต้าครับ โอ้หน้างามแห้งครับงัวตัวนี้ครับ หน้าทางดังคม โอ้ฟังเสียงยำครับเป็นตาแซ่บ ปวดปวดเลยครับ ตะนอกตั้งจอก่อครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นงัวนาเลี้ยงครับ สองหมื่นเก้าส่งฟรีสองร้อยโลครับ คันแม่นสมัยตะกี้ก็สี่หมื่นเก้าแล้วครับงัวตัวนี้ครับสาวท้องแรกอย่างดีครับ บรรยากาศช่วงบ่ายสามโดยประมาณครับ ตัดหญ้าพึ่งมาครับพี่น้องครับ หญ้าลูซี่หว่านไว้ครับอีกสองมื้อก็พอหนึ่งเดือนครับ หว่านทีครับก็เลยเส้นหน่อยนี่ครับ จังบ่แข็งครับหว่านทีทีครับ โอ้ยงัวถือกหญ้าใหม่ครับ ไผกำลังมองหางัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยง แนมเห็นหญ้าแล้วคิดฮอดงัวกะโทรหาบ่าวตึงแหน่เด้อครับเด้อแนะนำงัวตัวนี้ครับ ก็เป็นพ่อซื้อพ่อเลี้ยงครับงัวตัวนี้ครับ เล็มหญ้านี่บ่ต้องห่วงครับ เล็มหญ้าก็ดีนะครับพี่น้องครับ เล็มหญ้าก็ดี งัวสดครับงัวท้องแรกครับอนาคตไปอีกยาวไกลครับ หนังดีครับหนังหนาขนเรียบอยู่ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับ ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าครับ โบทครบเครื่องครับเพศดำสนิทครับ เบิ่งกันจะจะครับงัวกินหญ้าครับ ไผมักติดหูจักหน่อยครับแนะนำตัวนี้เลยครับ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับ แม่บอกแม่พันธุ์ครับต้องติดหูจักหน่อยครับ ลูกออกมาจังจะสวยครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับ เล็บงามอยู่นะครับเล็บครับเล็บโบเป๋นะครับ เล็บโบเป๋หน้าขาโบด ครบเครื่องครับ สาวทองแหลก นมกะซี่เต่ามีติ่งน้อยหนึ่งน้อยเดียวบ่เป็นหยังครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสาวทองแรกนมเริ่มบวมนะครับ นมเริ่มลงเต้าแล้วเพราะว่างัวท้องแปดเดือนครับ สวัสดีครับผม